เดียวสามห้าสามร้อยเดียวสามห้าสามร้อย เดี๋ยวดูก่อนนะครับสนใจก็ซื้อกันไปนะครับ สนใจก็ซื้อกันไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวไหนครับเนี่ยเนี่ยผมจะใส่ครับ
ลูกฮวก
หมูอ่ะหมูตัวละร้อยแปดสิบบาทเลย ตั๊กแตนร้อยห้าสิบบาท แต่แต่
เห็ดละโงกปลาแม่น้ำ แมงดาตัวเจ้าบาทใหญ่ นี่เขาเอิ้นหมากหยังนี่
จันค่ะ
ฮะ
จัน
หมากจัน นี่อยู่บ้านก็บ่มีวะ อืมหอม นี่คือบรรยากาศ ตลาดลาว เมืองใหม่เด้อพี่น้อง เห็ดรวม
สิบบาทจ้า ขีดละหกสิบค่ะ เห็ดคอเห็ด
แม่ค้าห้างครับมื้อนี้ตลาดลาวเมืองใหม่
เจ้าไปซื้อสุบันนะบ่
แม่ค้าอยากห้างแน่ แม่ค้ามาบ่เบิดครับ
ค่ะเลือกได้ถามได้ค่ะ
โอ้ผักแว่นงามเลยว่ะ
ผักแวนครับยี่สิบบาทผักแวนยี่สิบบาท เรียกเอากันก่อนแจกเลยครับ เดียวเจ็ดสิบบาท
ตัวเย่อ้อยเก็บมาให้บ้านหลังตัว
ของกิน
ร้อยยี่ระยะ
น้ำร้อยยี่สิบบาทจ้า น้ำยาน้ำเอามาจ้ะ
มื้อนี้มีเขียดบ่
เขียดไปแง่บ่ทันได้บ้านข่อยนะ
ว้ายว่าซั่น ป๊าด
เขียดแง่บ่ทัน
มาเข่งมาเข่ง
กินของป้าซะมื้อนี้
โอ้มาเข่งไหม
มื้อนี้กินของป้าซะ
มันยังมีอยู่บ่ปลาเข่งเดียวนี่
ก็จังว่าเขาไว้อยู่นี่ล่ะ ถ่ายรูปไปเนี่ยเจ้าสมัยลูกหลานต่อไปว่าได้เห็นเนี่ย
โอ้ยบ่ได้กินง่ายๆเด้อนี่
ถ่ายรูปไปเนี่ยบักเก้งน่ะ
บ่เข่งต้มนี่บ่ได้กินง่ายๆสิบอกให้
ถ่ายรูปไปให้ลูกให้หลานเบิ่งแน่นี่ถามบักเก้งเป็นจังไดพ่อ
เออ ปลาไหลนี่เขาเจ้าขายยังไงปลาไหล
ปลาไหลสามร้อยห้าสิบ
ตัวนึงขายบ่
ขายค่ะ
เครื่องตัวขายบ่
โอ๊ย อีกต้นนึงจะไปหากับใครเนาะ
ปลาไหลปลาไหล
หาที่ไหนได้จะว่า ไม่ขายไฟทั้งไม่เลี้ยง แต่ว่าไห้จะก็หัวเนี่ย
บ่มีเขียดพี่น้องมื้อนี้
อาชีพยังไงอยู่กันละวะ ได้ว่าให้บอกไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้ออกมา
เรื่องอะไรใหม่ก็งาม ห้าสิบบาทครับ ขายเต็ม อันนี้เอามาจากบ้านครับ
มื้อนี้แม่ค้ามาบ่เบิดเด้อพี่น้อง โซนนี้
โลละห้าร้อยจ้างามด้วยค่ะ
โอ้งามค่ะแถวสนาม
ถุงละโลบ่ครับนี่
สวย
เอองามพี่ ขาวขาวจังโลละสี่ร้อย
อ๋อนี่หาร้อยดิ
นี่สองร้อยห้าสิบ
แค่ละงงเหลืองมันแกงแซ่บนะ
แม่ค้ามาบ่ค่อยหลายครับมื้อนี้
อะไรดีจ้าเลือกได้เลยจ้า
แม่ค้ามาบ่เบิดครับมื้อนี้ ตลาดเมืองใหม่ พามาชมบรรยากาศโอ้ยผักใส่งามคักว่ะ ออมใส่ปลาไหลบ้างเด้อ
สามสิบบาทจ้า
อืม กำละสิบบาทใช่ไหม
สิบบาทจ้าจ้าหมีบัวยี่สิบจ้า
อืม นี่คือบรรยากาศตลาดเมืองใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แม่ค้ามาบ่เต็มครับมื้อนี้ จะได้ก็แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวปู สะออนอิสานลาพี่และน้องไปก่อน สวัสดีครับ